เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมัยสามัญ สมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย เพื่อทำการพิจารณาญัตติ จำนวน สาม ญัตติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมสังเกตการณ์การประชุมในครั้งนี้ และคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี